สวัสดีครับ คลิปนี้กับผม Ferostear Channel ครับอุ้ยลืมขยายจอ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ผมจะมาบอกว่าเราสามารถซื้อขายเกมนี้กันได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วเงิน M ขายได้ไหม ก็เดี๋ยวจะมาตอบข้อสงสัยกันเผื่อบางคนอาจจะนึกไม่ออก ก่อนอื่นเลย หากเราต้องการขาย Alz นะครับ ในช่วง โอ บี ที ผมคิดว่ามีเหมือนกัน ก็คือสามารถมาซื้อที่ช็อปได้นะ แล้วมีหัวข้อ Alz ไว้ให้ ซึ่งในต่อวันเนี่ยมันก็จะมี limit และมีขั้นต่ำที่เราสามารถแลกซื้อเป็น Potion of Luck ขึ้นมาได้นะ แล้วเมื่อเราซื้อเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาใช้เองนะครับ แต่ว่าซื้อแล้วมันสามารถแลกเปลี่ยนฝากเอาไปวางในฝากขายได้นั่นเอง ก็เหมือนเราโดนเสียภาษีเนี่ยนิดหนึ่งห้าแสนอะไรอย่างนี้จากเมื่อก่อนเราไม่ได้เสียนะปึ๊บแล้วก็ไปวางในฝากขาย ปิ้งแต่มันจะไม่มีราคาอะไรขึ้นเงี้ย เราต้องไปเช็คราคาเองเช็คที่ไหนอ่า Alz เช็คที่ Event Event Item ครับ แต่ตอนนี้มันจะไม่เห็นนะ ไอ้นี่มันบังอ่ะ ก็ฟอร์ชิวขั้นสูงเนี่ย เห็นปะเราก็จะเห็นว่ามันมี potion ขายอยู่ แล้วใครมันมาขายอะไรบังหมดเลยเนี่ย อันนี้มันก็จะมี potion ขายอยู่เนาะ แต่พิมพ์ชื่อได้ไหมพิมพ์ชื่อไม่ขึ้น ผมลองแล้ว แต่ผมบอกทีมงานแหละแบบว่าส่ง feedback เข้าไป เผื่อว่าตอน โอ บี ที มันจะได้ search ชื่อขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมีกิจกรรมอะไรเงี้ย ของอีเวนต์อะมันมันมีบ่อยใช่ไหม ถ้าเกิด potion Alz อ่ะมัน search ไม่ขึ้นเนี่ย บอกเลยว่าเรียบร้อยช่วงหนึ่ง M ขาดตลาดแน่ เพราะว่าซื้อไม่ได้ ไม่ใช่หรอกซื้อไม่ได้ แล้วคุณจะมาขายราคาถูกก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่คุ้มกัน แล้วไม่มีระบบส่งด้วย ยิ่งไม่มีระบบส่งตัวต่อตัวอย่างเงี้ย ต้องตั้งขายลงตลาดกลางอย่างเดียวเท่านั้น ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะแก้นะ อาจจะมีระบบส่งส่วนตัวหรืออาจจะแบบว่า search ชื่อ item ทุกอย่างขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการซื้อขาย M Alz นะ ต่อมาซื้อขาย gem ก็เป็นการตั้งของขายราคาปกติเลย แล้วเวลาเราสมมติมีคนซื้อเราเรารับ อันนี้คือผมแม่งไม่ได้มีของที่ขายไว้อะผมรับทิ้งไปหมดแล้ว เราจะโดนภาษีสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราซื้อพรีเมียม เราก็จะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าใครเล่น ไอ ดี หลักควรจะซื้อ หรือไม่ก็เก็บเงินที่ฟาร์มมาเนี่ย เอาไปซื้อพรีเมียมก่อน เพราะว่าภาษีแม่งแพงมากเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแพงจัดเลย เหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะ เนี่ย มาซื้อพรีเมียมอันนี้ ซึ่งเปิดจริงมาไม่รู้ว่ามันจะราคาราคากี่พันเพชรนะ เพราะว่าหนึ่งบาทได้หนึ่งร้อย gem ไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะกี่พันเพชร กี่พันล่ะ ผมว่าหมื่นดิ มันต้องหลักสามร้อยขึ้นไปอะเนาะสามร้อยบาทขึ้นไปต่อเดือนอะผมคิดว่านะพรีเมียมอันเนี้ย ก็มารอดูกัน ส่วนวิธีตั้งของขายก็ปกติเลยนะ บางคนก็อาจจะไปซื้ออาจตั้งของแบบราคาทั่วไปเนี้ย เออผมลืมบอก ผมลืมบอกอันนี้ เวลาตั้งของขายนะครับ สมมุติมันเป็นของที่มีราคา ของที่มีราคาเดี๋ยวผมหาก่อน ผมมีไหมวะอ่ะไม่มีหรอก งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ผมจะยกตัวอย่างว่ามันจะมีราคาเฉลี่ยกับราคาขั้นต่ำ ให้แนะนำแนะนำนะว่า ตอนนี้ให้กดราคาเฉลี่ยหรือ โอ พี ที อะกดราคาเฉลี่ย หรือไม่ก็ไปเช็คของนั้นก่อน เช่น อันนี้มันเป็น buy off ใช่ไหม มันอยู่ในหัวข้อ upgrade item แล้วก็อยู่ในหัวข้อ option buy score มันเป็น costume อ่า buy costume แล้วแล้วก็มาดูก่อนว่าของที่เราขายเนี่ยมันมีขายไหมราคาเท่าไหร่ ขั้นต่ำที่วางขายอยู่ราคาเท่าไหร่ เราก็ขายตามนั้นหรือตัดหน้าไปนิดหนึ่งก็ได้ แต่อย่าแบบว่าไม่ไปดูแล้วคลิกตามราคาขั้นต่ำเลยบางครั้งเราเจอคนเหลี่ยมครับ มันเจอคนเหลี่ยม เดี๋ยวผมจะกดตกลงแล้วขายให้ดู ขายไม่ได้อะแล้วขายให้ดู เฮ้ย เฮ้ย เขาเอาเวลาออกไปแล้วอ่ะ ผมเพิ่งสังเกต คือถ้าเป็นก่อนหน้านี้อ่ะนี่ไม่ได้ออกไปวะ ไม่ได้ออก เนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นบอกมาว่า ไอเทมลดราคา แล้วผมจะไปอีกอย่างคือ หรือราคาสูงกว่าราคาตลาด ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ระบบมันกำหนดไม่รู้อ่ะ มันจะลงตลาดหลังจากสุ่ม โดยการสุ่มเวลาระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ซึ่งตรงเนี้ยครับ มันเป็นปัญหาตรงที่ว่า ถ้าเกิดผมมันมีไอเทมชิ้นหนึ่งราคา หนึ่งแสนนะ สมมติหยดน้ำเนี่ยราคา หนึ่งแสน ราคา หนึ่งแสนนะ แล้วมันมีคนคนแบบว่าเพิกเหลี่ยมอะตั้งไว้ ห้าหมื่น ตั้งไว้ สองพัน อะไรเงี้ย แล้วเกิดคนไม่รู้อ่ะ ก็ไปตั้งตามราคาขั้นต่ำขั้นต่ำทั้งทางที่ไอของชิ้นเนี้ยที่มันตัดราคาไว้อ่ะ มันยังไม่ขึ้นตลาดเลยนะ เพราะว่ามันต้องรอเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า ทีใช่ไหม แต่เราต้องตั้งตามราคาของมันไปแล้วเนี่ย อันนี้ต้องระวัง ต้องไปเช็คราคาของที่จะขายให้ดี ยิ่งของมีราคาเนี่ยเช็คก่อนนะครับ ไม่ก็ไปโพสต์ถามในกลุ่มถ้าไม่รู้ราคาหรือไม่มีของชิ้นนั้นขาย ก็ระวังให้ดีนั่นเอง แล้วต่อมาหากเราทำการซื้อขาย เจมแบบขายนอกอะไรเงี้ยนะครับ แบบว่าขายนอกโอนซื้อขายกันเนี่ย ก็ให้ซื้อกับคนมีเครดิต ซื้อกับคนที่อาจจะไปจ้างแอดมินผ่านกลางหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีการตั้งของนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ควรเอาแบบแบบผมจะบอกว่า เราไม่ควรที่จะ ตั้งของราคาแบบว่าเป็นเลขเพียวๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เราควรให้มันแตกต่างกันนิดหนึ่ง เราอาจจะไปซื้ออาวงอาวุธจาก เอ็น พี ซี มาก็ได้เนี่ย มันเอาไปขายในช็อปได้เหมือนกันเนี่ย ซื้ออาวงอาวุธอะไรมาใช่ไหม แล้วระวังระวังคนตั้งซ้ำอาจจะมีบ้าง แต่ตอนนี้มันมี delay อยู่ อาจจะยังไม่โดนตั้งซ้ำกัน แล้วก็อาจไปตั้งขาย สมมุติเราจะขายกันแสน gem ในชีวิตในตอน โอ บี ที มันก็ขายได้ไม่เยอะเนาะแสน gem ก็อย่าตั้งแบบแสน gem ตรงๆตัวเงี้ย ก็คุยคุยกันนิดหนึ่ง อาจจะเสียเพิ่มสักนิดหนึ่งเนี่ยสามหกสามหกอะไรเงี้ย ให้มันสังเกตง่ายๆ หรือไม่ก็แบบขวดยาเนี่ย มันปกติมันห้าสิบขวดใช่ไหม เราจะตั้งแสน gem ปุ๊บ ก็กลัวจะแบบว่าเดี๋ยวมีคนซ้ำเนี่ยแสนหนึ่งแสนหนึ่งอะไรเงี้ย แบบไม่อยากเสียเศษเยอะ เราก็ทำงี้ครับ กดแบ่งไอเทม เราอาจจะแยกมาเป็นแบบกองละหนึ่งอย่างนี้นะ กองละหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็ซื้อไป ไม่ใช่ซื้อสิพูดผิดขออภัย อาจจะตั้งราคาไป สมมุติหนึ่งพันหนึ่ง ปุ๊บ มันได้สี่หมื่นห้างั้นเราก็เป็นอ่ะสองพันสอง อ่ะแสน gem และแสน gem แล้วใช่ สมมติแล้วเราตั้งขายไป สมมติเราตั้งขายไป แล้วสี่สิบห้าทีมันขึ้นตลาดปุ๊บ ชิ้นนี้ขึ้นตลาดปุ๊บ เวลาซื้อ เวลาซื้อ ก็ให้คนซื้อลองซื้อขวดหนึ่งว่าถูกไหม ถ้า ถ้าถูก หรือว่าเราไม่ว่างอยู่ที่จอไม่ว่างเข้าไปเช็ค ก็บอกชื่อเขาไปได้นะว่าตัวละครเราชื่ออะไร แล้วดูที่ระบบ กดแชท แล้วดูที่ระบบ มันจะบอกว่าเราซื้อไอเทมจากตัวละครชื่ออะไร เนี่ย สามารถเช็คได้หนึ่งทาง ว่าเราดึงของถูกคนหรือเปล่า แล้วก็ต่อมา อาจจะดึงทีเดียว สมมติเราอยากดึงทีเดียวแบบไม่ต้องดึงทีเล็กๆน้อยๆใช่ไหม อ่ะ ก็ให้มันแบบว่าไม่เป็นห้าสิบขวดก็ได้ เนี่ย ให้มันเป็นเจ็ดขวดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตั้งไปแสนหนึ่ง อ่ะ แสนหนึ่ง อ่ะ ใส่เพิ่มมาสักหน่อย อ่ะ ยี่สิบเอ็ดเงี้ย ไม่ได้ไม่มีคนตั้งตาม หรือตั้งตามก็สังเกตง่าย เรามีทั้งเจ็ดขวด แล้วมีเลขตรงท้ายยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งอ่ะ เราไปตั้งสมมติ ทุกคนคิดเหมือนกันว่าไม่มีใครตั้งเวลานี้หรอก สมมติไม่มีใครคิดว่าไปตั้งเวลานี้หรอก ตั้งไปเหมือนกัน สมมติ อ่า ซื้อเพชรหนึ่งแสนออกภาษีให้ มันก็จะเป็นหนึ่ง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  หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าไม่มีใครตั้งซ้ำหรอกเวลาเนี้ย แต่บางครั้งมันมีนะ มันแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งตั้งตามเราหรอก เขาก็จะตั้งขายเหมือนกันอะแล้วแม่งมันชนกันอย่างเงี้ย ก็คือมันพอของซ้ำมันก็อะไร เราก็ไม่กล้าเสี่ยงกดซื้อไปเนาะ แล้วเราก็ต้อง ไม่งั้นเราก็ต้องแบบยกเลิกของตั้งของตั้งราคาใหม่เงี้ยแทนที่เราจะแบบใส่มือนึงแล้วใส่เลขให้มันเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของเราเงี้ยอาจจะตกลงกันหน่อยว่าเฮ้ยผมขอลดนิดหนึ่งได้ไหมจากมือหนึ่งเนี่ยเออเป็นแปดเก้าพอมันแบบสังเกตง่ายอะไรเงี้ยเออว่าไป ก็คุยกันให้ดี จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาเราสองรอบนั่นเอง ก็เรื่องซื้อขายคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ